แนวทางในการผลักดันและส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเยาวชนไทย ทางด้านวิทยาศาสตร์ของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจะเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยครับ
เราพบว่าดีที่สุดเลยเนี่ยก็ต้องก็ต้องไปตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเยาวชนครับเราต้องเราต้องส่งเสริมจริงๆคำว่าส่งเสริมแปลว่าไม่ปิดกั้น
อืม
แล้วก็สนับสนุนค่อยๆกระตุ้นให้เยาวชนเนี่ยยังมีความที่อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อยากจะทำงานวิจัย
ค่ะ
อยากจะทำงานเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ฟูมฟัก
อืม
สนับสนุนเยาวชนต่างๆเหล่านั้นจนเขาประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทของกระทรวงนะครับมีตั้งแต่เรื่องของการกระตุ้นความสนใจทำให้เขามีจินตนาการแล้วก็จากนั้นไปเนี่ยคงจินตนาการที่ว่านี้แล้วก็ทำให้เยาวชนเนี่ยมีส่วนร่วมทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความหมาย
ค่ะ ค่ะ
มีบทบาทแล้วก็สามารถที่ทำประโยชน์ได้ครับ
ค่ะ
กระทรวงมีหลายกลไกครับเรามีตั้งแต่มีสถาบันวิจัยจำนวนมากนะครับมีมหาวิทยาลัยจำนวนมากซึ่งสร้างความรู้ความรู้ต่างๆที่จะทำให้เด็กเยาวชนเนี่ยสนใจวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันมีองค์การวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ
ค่ะ
อพวชเนี่ยเป็นมิวเซียมเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นตัวที่เชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่เยาวชนสนใจอยากจะรู้เป็นจุดที่เขาเข้ามาหาความรู้กับความรู้ต่างๆที่มีอยู่ในแต่ละจุดต่างๆครับดังนั้นเนี่ยเรามีกิจกรรมหลายอย่างกิจกรรมทำให้เยาวชนรู้จักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตื่นเต้นกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและมีกิจกรรมซึ่งสามารถที่จะทำให้เยาวชนต่างๆเหล่านั้นนะครับได้สัมผัส
ค่ะ อื
กับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจริงๆการสัมผัสนี้สัมผัสหลายวิธี
ม ค่ะ ค่ะ
สัมผัสโดยการมาดูมิวเซียมพิพิธภัณฑ์นะครับสัมผัสโดยการที่ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งมีตั้งหลายแบบมีค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนนะครับการประกวดโครงงานต่างๆเพื่อให้เขาเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมีตั้งแต่การที่เข้ามาฝึกงานเข้ามาทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ตัวเป็นๆครับ
อืม ในปีนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นปีที่น่ายินดีมากๆ เนื่องจากเยาวชนไทยของเราได้คว้ารางวัลระดับโลกแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่ะ เป็นรางวัลการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมระดับโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อยากทราบว่าทางกระทรวงอวมีแนวทางในการส่งเสริมให้สังคมไทยค่ะ เห็นความสำคัญของเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
เด็กไทยนี่เก่งนะครับ
ค่ะ
นะเก่งการรับรางวัลเนี่ยแปลว่าอะไรมันแปลว่า
แต่ว่า มีศักยภาพ
มีศักยภาพนะครับและมีความสามารถที่จะทำได้
อืม ค่ะ
นะครับพอเห็นมีเด็กมีศักยภาพต่างๆนี้ต้องทำอะไรบ้างต้องทำหลายอย่างด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเนี่ยจะต้องทำให้ทุกคนรู้
อืม
ทุกคนรู้เป็นความภูมิใจ
ค่ะ
เป็นความภูมิใจของ น้องๆเยาวชนซึ่งได้รางวัล
ค่ะ
นะครับเป็นความภูมิใจของคนไทย เพราะว่าคนไทยเก่งนะเด็กไทยเก่งนะเราอยากจะให้น้องๆเยาวชนต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างงานต่อไปต่อยอดนะครับโดยการที่เริ่มตั้งแต่มีไอเดียมีต้นแบบเอาต้นแบบไปใช้งานจริง
ค่ะ อืม อา
แล้วก็ถ้าไปได้ดีนะครับเราเห็นว่ามีโครงการหลายๆโครงการโครงการดีๆจากเยาวชนเนี่ยในที่สุดนำไปสู่สตาร์ทอัพ
อื
นอกจากเป็นโครงการที่อยู่ในในสมองได้แล้ว
มกำลัง ค่ะ
เกิดธุรกิจได้ด้วยหาเงินได้ด้วย และหลายโครงการไม่ใช่เฉพาะโครงการที่ที่ทำสร้างรายได้นะครับแต่เป็นโครงการซึ่งนำไปสู่ประโยชน์กับมนุษย์เราต้องการให้น้องๆเยาวชนต่างๆเหล่านี้เนี่ยคงความอยากรู้อยากเห็น
อืม
คงความตื่นเต้น อยากที่จะทำโครงงานดีขึ้นกว่านี้อีก
ค่ะ
และอยากที่จะมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจริง นะครับขอแสดงความยินดี
อืม
กับ เยาวชนไทยนะครับ
ค่ะ
ที่ได้รางวัล ไอเซป แล้ว สิ่งต่างๆที่ว่านี้นอกจากจะเป็นความภูมิใจ ของน้องๆเยาวชนเองแล้ว ที่สำคัญก็คือว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยทำให้คนไทยภูมิใจว่าเรามีความรู้เรามีศักยภาพนะครับแล้วก็อยากที่จะให้ สร้างผลงานดีๆต่อไป
เป้าหมายในการผลักดันและส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเยาวชนไทยทางด้านวิทยาศาสตร์นั้น ถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและความตระหนักรู้เพื่อขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ไทยอย่างยั่งยืน